ตอนนี้เราจะถึงท่าเรือแหลมศอกแล้ว หาที่จอดรถก่อน จุดรับฝากรถของรีสอร์ท อยู่ไหนอะ
นางพญานี่ไง อ๋อ ว่าแล้วว่าต้องเป็นอันนี้
ก่อนถึงท่าเรือที่จอดรถอยู่ซ้ายมือ
อืม แล้วเราต้องจอดตรงไหนคะ
ท่าเรือนางพญา นี่นะคะ คือที่จอดรถ ซึ่งเป็นที่เดียวกับร้านอาหาร ชื่อเดียวกับรีสอร์ท ที่จอดรถก็จะเป็นแบบนี้ จอดตากแดดหน่อยนะ ตรงนี้ก็คือคุ้ม เอาไว้รอตอนเราขึ้นเรือนะ ตอนนี้เราไปจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ท่าเรือของเรา ตอนนี้รอเรืออยู่เรือมารับสิบเอ็ดโมงค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว เกาะแห่งหนึ่งในจังหวัดตราด เป็นเกาะลับแห่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานแหลมศอกนะคะ น้อยคนนักที่จะรู้จักเกาะแห่งนี้นะคะ
ขนาดแม่เป็นคนตราดยังไม่รู้จักเลยอ่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นคนตราดที่เขาแบบออกเรือไปสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะรู้จักแต่ว่าตอนนี้เกาะแห่งนี้นะคะ เปิดให้เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวแล้วค่ะ มีรีสอร์ทอยู่หนึ่งแห่งก็คือรีสอร์ทคุ้มนางพญาค่ะ เอที่ไหนนะ
เรือมาแล้ว เราต้องขึ้นรถคันนี้ไป
นั่งตรงไหน
เดี๋ยวเขาจะไปส่งท่าเรือนะจ๊ะ
นั่งในแล้ว
ผู้ร่วมเดินทาง
มาเลยค่ะ
ถึงแล้วจ้าท่าเรือจากตรงนู้นเรานั่งมาจากตรงนู้น
หนึ่งนาทีถึงค่ะ
แป๊บเดียวเอง เรือก็จะเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวขอขึ้นเรือก่อนนะ เรือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ลงน้ำนะคะ
มานี่ต้องใส่รองเท้าแตะมานะคะ เพราะว่าเรือที่รีสอร์ทไม่มีท่าเรือต้องลงลุยน้ำ
น้ำใสจัง ถึงแล้วนะคะ เกาะคุ้ม
คุ้มนางพญารีสอร์ท
หาดทรายขาว
ทรายขาวมากละเอียดมากเลย นั่งเรือมาสามสิบห้านาที เราก็มาถึงที่แห่งนี้แล้ว
ๆที่นี่จะมีน้องหมามาต้อนรับด้วยนะคะ
เป็นชายหาดส่วนตัวของรีสอร์ท มีรีสอร์ทเดียวบนที่แห่งนี้ เราจะพาไปเช็คอินนะคะ
เดี๋ยวผม คุณลูกค้าครับคุณลูกค้ารบกวนคุณลูกค้าเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนกับแบบเช็คอินทุกท่านเลยนะครับ
อันนี้
ว้าวคำดี เป็นน้ำส้มนะคะ
Welcome drink เป็นน้ำส้ม ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จแล้ว เราได้ห้อง เอส สี่ เป็นห้อง beachfront อยู่ติดหาดแบบนี้เลย เราจะพาไปดูในห้องกันนะคะ
ตามมาเลยค่ะ อันนี้เราจะอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากเลย
เป็นห้อง
อะไรนะต้นไม้
เนี่ย ห้องน้ำ
ห้องน้ำค่ะ
outdoor ห้องน้ำ ก็เป็น outdoor แล้วก็ ห้องนอน
รองเท้ากัน
ของเราเป็นห้องพัดลม นี่ค่ะพัดลม ปลั๊กไฟมีสองรู แล้วก็มีตรงนี้อีกสองรู สรุปมีปลั๊กไฟสี่รูนะคะ อันนี้ห้องของเรา
แรงมาถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว
น้องหมาอยากเข้ากล้อง
อาน อานหิวไหมลูก อาน
หมาวิ่งมาหาจ้ะ
อาน ทำมือหน่อย นั่งด้วยนะอานนะ สวัสดีครับ
มีหมาเดินตาม <laughs> หมามาคอยอารักขา ตอนนี้เราจะพาเดินรอบเกาะ ไปนู่นแล้ว ดูน้องหมาสิ เดินมานี่เขาก็ยังเดินตามมาอีก
ตอนนี้นะคะเราก็เดินชมบริเวณรอบเกาะครึ่งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามี
นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวนะคะดำน้ำดูปะการัง ซึ่งเป็นปะการังน้ำตื้นนะคะ ซึ่งจะเกิดใหม่ตอนช่วงหลังโควิดนี้นะคะ ช่วงโควิด
ปะการังเกิดขึ้นใหม่
ตรงสีดำๆถ้าเห็นที่ทะเลนะคะ ตรงนั้นแหละค่ะจะเป็นบริเวณของปะการังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพายเรือคายักแล้วก็ไปดำน้ำดูปะการัง แต่ว่าไม่มีกล้องใต้น้ำค่ะ เดี๋ยวจะเก็บ ภาพแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังดีกว่าค่ะ
น้ำใสมาก ไปไม่ไป หนัก หนักหมูไง อันเนี้ยคืนสัตว์กลับมา ไปนู่นดิ เย้เราอยู่บนเรือคายัก
เหรอเรือคายักใช่ไหม
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยขึ้นเรือคายักแล้วก็พายเองเนี่ย
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยพายเรือเนี่ย
โอ้ย
เอาหน้าอย่างน้อยเขาก็
ทางรีสอร์ทมีกิจกรรมดำน้ำพายเรือคายักนะ
เขาจะลงแล้วนะ ยังพายกลับเข้าฝั่งอีกนะ
โอ้ ดูน้ำดิ
ครั้งแรกนะคะกับการพายเรือออกเล
วิวดีมาก
จะเห็นท้องฟ้านั่นไหม
บรรยากาศยามเย็น เห็นไหมปะการังอ่ะ
มันไม่จมอ่ะ
เฮ้ย
ปลาตัวเล็กๆก็เต็มเลยนะ สวัสดีค่ะหลังจากที่เราไปดำน้ำดูปะการังนะคะแล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มารออาหารที่เราสั่งเอาไว้นะคะ วันนี้นะคะกิจกรรมดำน้ำพายเรือสนุกมากเลยค่ะแต่ว่า ด้วยความที่ ไม่รู้ว่าอ้วนหรือว่าน้ำทะเลเค็มมากไปนะคะ ดำไม่จมค่ะ
ดำไม่ถึงก้น แล้วเห็นปะการังไหม
เห็นนะคะแต่ว่า มันก็ตรงที่เราไปดำน้ำก็จะค่อนข้างลึกนิดนึงก็จะมองไม่เห็นปะการังแล้วก็ ก็คือมองไม่เห็นปะการังในระยะใกล้ค่ะแต่ว่าก็เห็นแล้วก็ เราก็เลยย้ายที่ไปตรงอื่นก็จะมองเห็นสิ่งสัตว์ที่เราเจอนะคะก็จะมีหอยเม่น มีปลาเก๋า แล้วก็มีปลาลายเสือ แล้วก็มี
ปิงทะเล
ลิงทะเลนะคะแล้วก็มีปลาตัวสีขาวๆแล้วก็ตัวเล็กๆเยอะแยะเลยค่ะสนุกดีค่ะ
อาหารที่เราสั่งมาแล้วค่ะ ปีกไก่คั่วพริกเกลือ หมึกนึ่งมะนาว หมึกนึ่งมะนาว
กุ้งซอสมะขาม
กุ้งซอสมะขาม เป็นไงบ้าง
อร่อย
อาหารของเรา อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เห็นเพราะว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะคะ กินเกือบไม่หมด <laughs> มีคนเก็บอยู่
เยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วมาเดินย่อยซะหน่อย ระหว่างทางเจอปูเสฉวนเต็มเลยอ่ะ
มีหลายตัวมากเลยค่ะ
เนี่ย ปูเสฉวน
ความสมบูรณ์
นี่นี่นี่ อุ้ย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 
แต่เดินชายหาดต้องระวังนะเนี่ย
นี่นี่นี่
นี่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 เนี่ย
นี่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 ไหน
แน่ๆกำลังเดินอยู่ เรามาเดินหาดเราต้องระวังโดนเหยียบ
อันนี้ตัวอะไรอันนี้ไม่ใช่ปูเสฉวน
เขี่ยเขาหน่อย
ช่วยดิ
ตัวฝั่ง
ตาแดงเลย นอนยังไงให้มันนอนหงายอู้
ตัวฝั่ง นี่ดูดูนี่นี่นี่ปูเสฉวนค่ะ
เขาออกมาตอนกลางคืนนะเนี่ย นี่นี่ เจอตลอดทางเลยอะ สวัสดีวันที่สองณเกาะคลุ้ม เราก็มาพายเรือเล่นเหมือนเดิมเนี่ย
นี่บรรยากาศ
กะจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นดูสินะ ฝนมา
นี่ค่ะฝนตก เห็นแม่บอกว่าที่ฝั่งฝนตกหนักมากเลย
ดูเขากินข้าวกันเรามาพายเรือ
นี่ นี่นะคะ บรรยากาศที่พักของเราก็ยังมีแขกมาพายเรืออยู่นะคะ นี่นี่ปะการังค่ะ ไหนไหนเดินพายไปใกล้ๆปะการังนิดนึงค่ะ
พี่พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
นี่นะคะน้ำทะเลใสมาก ยิ่งถ้าแดดออกนะคะจะเห็น น้ำทะเลสีสวยกันนี้เยอะเลยค่ะ นี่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  บรรยากาศรอบๆที่พักนะคะ อ่ามาพร้อมกับฟ้าร้องครึมครึม พายเรือสนุกไหมคะ
หนักคนหน้าเลย
<laughs> เอาโทรศัพท์ไปใกล้ๆน้ำ ตรงนี้จะเป็นหินนะคะ เมื่อวานนะคะบริเวณตรงนี้นะคะเราจะมองเห็นทั้งปลาเก๋า ปลิงทะเล แล้วก็เหมือนจะเป็นแมงดาอีกหนึ่งตัวค่ะแล้วก็มีปลา ลายเสือด้วย มีหอยเม่นด้วยนะคะ
นี่นะคะบรรยากาศ
มีชายหาดกว้างอยู่นะคะสามารถมาวิ่งออกกำลังกายได้
ชายหาดยาว เช้านี้ฝั่งตรงข้ามเรานู่นฝนตกหนักมากเลยมองไม่เห็นเกาะเลยอะ ไม่รู้จะข้ามมาที่เราหรือเปล่าเนี่ย มันเริ่มไล่มาแล้วแหละ ปกติมันจะเป็นเกาะตั้งเยอะแยะเนี่ยมองไม่เห็นเลย หอยที่นี่สวยมากเลยอะเอ้ย
หินหินมีหลายขนาดหลายแบบหลายรูปทรง
หิน หิน หินที่นี่สวยมาก
มีหอยด้วยค่ะ
มันเป็นหินเหมือนปะเหมือนปะการัง
มีปะการังด้วย
ปะการังที่มันแบบ
ตายแล้ว
ตายแล้วอะ
มันก็สวยงามดีนะคะแต่คิดอีกมุมก็
มีอะไร เรามากินอาหารเช้ากันดีกว่า
อืม
พวกชานี่จะเติมได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้จะมีเซต A กับเซต B นะคะ
ส่วนอันนี้จะเป็นเซตเติมไม่ได้นะคะ รวมอยู่ในค่าห้องพักหมดแล้ว
อันนี้เราจะเลือกหนึ่งอย่าง แต่ตรงนี้จะมาพร้อมหมดเลย
น้ำที่เราสั่งได้แล้ว นี่อะไรนะ ช็อกโกแลต ชา น้ำตะไคร้น้ำส้ม สีน้ำเนี่ย ลมฝนมา เราเลยต้องย้ายจากตรงนู้นมานั่งตรงนี้ ข้าวผัดกุ้ง
กะเพรากุ้งเผ็ดๆ
น่ากินอ่ะ กินข้าวก่อนเดี๋ยวฝนตก และแล้วฝนก็มาถึงเรา ตอนนี้ฝนตกแล้ว
วันนี้นอกจากที่เราจะติดเกาะแล้วเรายังติดฝนด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนตกแต่ว่าเพิ่งจะตกตอนช่วงสายๆสักประมาณเกือบสิบโมงนะคะ
หลังจากเราพายเรือเสร็จสักพักนึงอ่ะ
ใช่ วันนี้เราก็ได้พายเรือแต่ว่ายังช่วงนี้ก็ยังมีคนดำน้ำอยู่นะคะ
น่าจะมาจากเกาะอื่น
นี่ค่ะ บรรยากาศก็ดีอยู่นะคะ เห็นส้มๆในน้ำไหมคะเนี่ยเขาก็ว่ายน้ำกันอยู่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้แต่อยู่ในห้อง
มาจาก เรือของเราแหละ คุณลุงไง คุณลุงไปว่ายน้ำอยู
อ๋อ
่
กรุ๊ปเดียวกันกับเรานี่แหละ มาเรือลำ
คุณลุงมาจากจันทบุรีค่ะ เขาว่ายน้ำต่อแต่เราอะไปพายเรือก่อน ก่อนที่เราจะทานข้าวกัน
ทานข้าวเสร็จฝนตก
นี่ค่ะแล้วก็
เลยได้หนีมาอยู่ในห้องนี่
มานอนเล่นๆอืดๆค่ะในห้อง เมื่อคืนก็นอนฟังเสียงคลื่น ตอนนี้ตอนเช้าสายๆแล้ว เราก็ได้นอนฟังเสียงฝนอีกนะคะ เที่ยวทะเลหน้าฝนก็จะชุ่มชื่นประมาณนี้ละค่ะ ก็สรุปค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คืออย่างของเราทริปนี้นะคะ ห้องพักของที่นี่นะคะ จะมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งจะเป็นวิวทะเลทั้งหมดเลย แล้วก็อย่างของเรา หนึ่งพันแปดร้อย บาทจะอยู่ติดกับหาดเลย ก็คืออย่างที่เนี้ยค่ะ เปิดหน้าต่างมาก็จะเห็นหาดเลยค่ะ
พันห้าจะอยู่ถัดของเราไปอีกแถวหนึ่ง
จะถัดขึ้นมาอีกนิดนึงอยู่ห่างทะเลอีกไม่กี่ก้าวค่ะ
รวมอาหารหมดแล้วแต่ค่าเรือไม่รวมนะคะ <laughs>
ค่าเรือค่าเรือเราขึ้นจากแหลมศอกนะคะ ก็คือไปกลับ คนละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ขาละห้าร้อยห้าสิบ
เบ็ดเสร็จแล้วคลิปนี้นะคะ ยังไม่ได้รวมอาหาร กลางคืนนะคะ
คนละสองพัน
ก็คนละสองพันบาทค่ะ
อันนี้เราก็รอเวลากลับอะเรือเราจะออกบ่ายโมง แต่ฝนยังไม่หยุดเลย พนักงานจะคอยหิ้วกระเป๋าไปไว้ที่เรือให้
เข็นแล้วค่ะ
<laughs> เข็นมานู่นแล้ว บอกเลยว่าบริการดีมากค่ะ
น่ารักเป็นกันเองทุกคน
เจ้าของก็น่ารักเป็นกันเอง
คนนี้แน่เลยใช่น้องที่ไปเกณฑ์ทหารหรือเปล่า
อบอุ่น
เพราะว่าเมื่อวานไม่เห็นหน้ามีอยู่คนนึง
วันนี้นักท่องเที่ยวกลับหลายคนเลยใช้เรือสองลำ เมื่อวานมาน้อยไง แต่มันมีที่เกาะอยู่บ้าง
แนะนำนะคะ ใครมาเที่ยวที่นี่นะคะ จะต้องเป็นรองเท้าที่สามารถเปียกน้ำได้นะคะ เพราะว่าเวลาลงเรือนะคะ
<laughs>
จะต้องเปียกตั้งแต่ก่อนขึ้นเกาะอยู่แล้วค่ะ
อาหารอร่อยที่เราสั่งเมื่อวานแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเองอะเยอะมาก
โค้กสามกระป๋องข้าวสองจาน
แล้วก็กับข้าวสามอย่าง เปียกมาถึงนี่ ขนาดใส่ขาสั้นนะ
มีน้ำลึก
บ๊ายบาย